ตรงนี้สีเหลืองอลามครับ สีเหลืองอลาม สวยงามจริงๆครับ นี่คนเยอะมากเลยครับ คนเต็มร้านเลย อันนี้ก็เป็นรูปกาหัวใจนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่า ชั้นหกนะครับ ต่างชาติตะลึงครับ วิว ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้จะให้อ่าขึ้นชมฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์สักบาทเลยครับ ดูต่างชาติพากันตะลึงถ่ายรูป
วัตถุมีค่าของท่าน เพื่อป้องกันการสูญหาย หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์สารพัดแบบไทย
สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาทุกคนขึ้นไป ชมลานบนนะครับ โอ้โห ร้านนี้คนเยอะมากเลยครับ คนเต็มร้านเลย อันนี้ก็เป็นรูปกาหัวใจนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนี้สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำไอคอนสยามนะครับ โอ้โห คนเยอะมากครับ ตรงนี้ก็จะมีหมูหันนะครับ หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ โอ้โห ตรงนี้ที่ถ่ายรูปสวยมากเลยครับ สีเหลืองอลาม ตรงนี้สีเหลืองอลามครับ สีเหลืองอลาม สวยงามจริงๆครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับ สวยงามครับผม สวยงามจริงๆ ต่างชาติมาเห็นตะลึงนะครับ
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เมืองสุขสยาม โปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน เพื่อป้องกันการสูญหาย
อันนี้ก็เป็นเป็ดนะครับ
หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์สารพัดสุขสนุกอย่างไทย ที่เมืองสุขสยาม thong samut ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้สวยมากนะครับ แล้วก็จะมีรูป รูปหงส์นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ตกแต่งสวยงามจริงๆนะครับ ห้างไอคอนสยาม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่า ชั้นหกนะครับ ต่างชาติตะลึงครับ เห็นน้ำตกครับ น้ำตกในห้างครับ ใครเห็นก็ต้องหยิบมือถือออกมาถ่ายรูปครับ ไปเดี๋ยวว่าท่องจาขึ้นไปข้างบนครับชั้นเจ็ดนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ชั้นเจ็ดนะครับ
กดอย่างเดียวเลยนะลูก
ลูกต่างชาติพากันตะลึงนะครับ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย
它的颜色补的真的非常的亮。
ไปเรียกว่าท่องจาผ้าออกไป ด้านนอกนะครับ ไปชมวิวด้านนอกครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี โมเดลจำลองนะครับ เป็นพวก เรือลำน้ำ อะไร ดาวเทียม เครื่องบินและก็รถถังนะครับ เครื่องบินรถถัง ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ขนาดนี้เลยเมืองไทยให้ขึ้นอ่า ให้ขึ้นชมฟรีนะครับ ไม่เสียเงินสักบาทเลยครับ ต่างชาติพากันตะลึงนะครับ ถ่ายรูป ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงนะครับ สี่โมง คนก็ขึ้น ขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าใครมาคลิปก็อย่าลืม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ